คำนินทา เปรียบเหมือนลมผ่านไป อย่าให้ใจเราถือเอาไว้เป็นทุกข์ ความจริงของการนินทา การนินทาคือการพูดลับหลังในทางเสียหาย คนพูดมักพูดเพื่อลดคุณค่าคนอื่น คนฟังหากไม่รู้เท่าทัน ก็อาจหลงเชื่อและสร้างกรรมต่อ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ในโลกนี้ไม่มีใครไม่ถูกนินทา และไม่มีใครถูกสรรเสริญเพียงฝ่ายเดียว ท่านจึงสอนให้เรารู้เท่าทันเสียงทั้งชมและนินทา แล้วดำรงตนด้วยความดี คำเตือนใจ ถ้ารู้ตัวว่าทำดีแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์เพราะคำพูดของใคร นินทาเปรียบเหมือนเงา ไม่สามารถทำร้ายได้ ถ้าใจเราไม่วิ่งตามมัน วิธีรับมือกับการนินทา หนึ่ง ตั้งสติ ฟังเสียงคนอื่นด้วยใจสงบ สอง ตรวจสอบตนว่าสิ่งที่เขาว่ามีจริงหรือไม่ สาม อย่าโต้ตอบด้วยโทสะ เพราะจะยิ่งขยายทุกข์ สี่ ยืนหยัดในความดี เพราะความจริงไม่ต้องอธิบายมาก สรุป การนินทาไม่ทำให้เราต่ำลง ถ้าใจเราไม่ลดค่าตัวเองลงตามคำนั้น จงใช้คำพูดของเขาเป็นแรงผลัก ไม่ใช่บ่วงผูกใจ